Frieza ได้แปลงร่างเป็น Golden Frieza บอกมือสังหารว่าอย่าคิดว่าตนเป็นคนขี้โกงที่เริ่มการโจมตีอย่างกระทันหัน เนื่องจากพวกนั้นเป็นผู้เริ่มการต่อสู้ก่อน โกคูว่ามือสังหารต้องมาจากอีกจักรวาลหนึ่ง มือสังหารจึงคุยโวว่าจักรวาลของพวกเขาไม่ได้อ่อนด้อยเหมือนจักรวาลที่เจ็ดหรอกนะ สิ่งนี้ทำให้ Frieza หลงใหล มือสังหารเสนอให้ลืมการแข่งขันศึกแห่งพลังไปซะแล้วมาเล่นกันเถอะ โกคูยอมรับความจริงที่ว่าจะเริ่มการต่อสู้จึงถาม Frieza ว่าเล่นแปลงร่างแบบนี้จะมีผลเสียไหม โดยดูจากการต่อสู้ครั้งก่อน Frieza ปฏิเสธโดยบอกว่าในช่วงเวลาที่เขาอยู่ในนรกเขาได้รับการฝึกฝนทางจิตเพื่อรักษาความสงบ ดังนั้นจึงเพิ่มการควบคุมพลังงานได้อย่างมาก และลดจุดอ่อนความแข็งแกร่งของร่าง Golden Frieza Frieza อธิบายต่อว่าทักษะการควบคุมพลังงานของเขานั้นละเอียดอ่อนพอที่จะไม่ทำให้น้ำขุ่นแต่ยังคงความเข้มข้นตามปกติไว้ ตอนนี้ Frieza ขนานนามตัวเองว่า Golden Frieza ที่แท้ true จากนั้น Frieza ก็เริ่มจู่โจมมือสังหารฆ่าพวกมันจำนวนมากด้วย Death Beam แบบสนุกกับการฆ่าสิ่งมีชีวิต เมื่อโกคูบอก Frieza ว่าอย่าฆ่าพวกนั้นอีกต่อไป Frieza ก็ไล่เขาโดยบอกว่าพวกมันกำลังจะตายและจักรวาลของพวกมันจะถูกลบทิ้งหากพ่ายแพ้ในศึกประลองพลัง นั่นก็ไม่ต่างกัน จนเมื่อมือสังหารบางคนพยายามโจมตีแม่เฒ่าพยากรณ์บาบ้า โกคูก็ถูกบังคับให้เข้าร่วมในการต่อสู้ โกคูบอกให้เธอและผีน้อยไปซ่อนตัวข้างใน โกคูก้าวไปข้างหน้าของ Frieza ในขณะที่โกคูและ Frieza กำลังโต้เถียงกัน หัวหน้ามือสังหารก็เตรียมลูกบอลพลังงานแห่งการทำลายล้างที่ซีด้าเทพเจ้าแห่งการทำลายล้างแห่งจักรวาลที่เก้ามอบให้มา โดยบอกว่าใครก็ตามที่โดนพลังงานนี้จะถูกทำลายอย่างสิ้นเชิง จะไม่ได้ไปผุดไปเกิดอีกต่อไป เมื่อเขาพยายามแอบไปข้างหลัง Frieza Frieza สังเกตเห็นอย่างง่ายดายและเยาะเย้ยโดยบอกให้เล็งมาให้โดนนะโดยรู้ว่ามือสังหารอาศัยพลังงานนั้น เพราะดูไม่กังวลใดๆ แม้ว่าพลังจะต่างกันมากก็ตาม หัวหน้ามือสังหารขว้างการโจมตีอย่างสิ้นหวัง Frieza ก็หลบหลีกและทำลายมันได้อย่างง่ายดาย อย่างไรก็ตาม หัวหน้ามือสังหารเปิดเผยว่านั่นเป็นเพียงระเบิดธรรมดา และยิงพลังงานจริง แต่ Frieza ทำลายมันก่อนที่เขาจะขว้างมันออกไป สิ่งที่ทำให้โกคูและ Frieza ประหลาดใจก็คือ หัวหน้ามือสังหารเปิดเผยพลังงานที่แท้จริง ซึ่งซ่อนอยู่ใต้น้ำ Frieza กำลังดิ้นรนเพื่อป้องกันมัน โดยถูกพลังงานกลืนกินเข้าไป อย่างไรก็ตาม Frieza แสร้งทำเป็นว่าได้รับบาดเจ็บจากการโจมตีเท่านั้น และเพื่อทำให้ทุกคนตกใจ Frieza ก็สามารถบีบอัดพลังงานกลับเข้าไปในทรงกลมได้ และยังฆ่าหัวหน้ามือสังหารที่ประหลาดใจอีกด้วย โกคูประหลาดใจที่ Frieza สามารถหลบหนีพลังงานนี้ได้ โดยสังเกตว่าพลังของ Frieza เพิ่มขึ้นแม้จะไม่สามารถเคลื่อนไหวในนรกได้ Frieza และโกคูค้นพบว่าพลังงานมืดที่บริสุทธิ์และควบแน่นดังกล่าวน่าจะมาจากเทพเจ้าคนเดียวกับที่ส่งมือสังหารมาโกคูตะโกนใส่มือสังหารว่าจักรวาลที่เจ็ดจะไม่วิ่งหนีหรือซ่อนตัวจะจัดการสิ่งนี้ในศึกประลองพลังที่จะมาถึง ทันใดนั้น Frieza โจมตีโกคูด้วยพลังงานแห่งการทำลายล้างโดยบอกว่าความปลอดภัยคือศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ในโลกอันว่างเปล่าไดชินคันได้สร้างเวทีการต่อสู้สำหรับศึกประลองพลังเสร็จแล้วและเซนโอทั้งสองก็มอบลูกอมให้เป็นการตอบแทน Frieza บอกโกคูว่ายังคงอ่อนโยนเหมือนเคยหันหลังให้แม้ว่าเขาคิดจะฆ่าโกคู Frieza แนะนำให้โกคูรีบหนีจากพลังงานแห่งการทำลายล้างนี้ซะแบบเดียวกับที่เขาทำโกคูพยายามทำอย่างนั้นแต่พลังงานนั้นมีมากเกินไปสำหรับโกคูที่จะจัดการส่งผลต่อความบันเทิงแก่ Frieza อย่างแรง Frieza เผชิญหน้ากับมือสังหารที่เหลือสั่งให้พวกที่เหลือมอบมือถือมาเพื่อที่ Frieza จะได้สนทนากับทวยเทพจากจักรวาลนั้น ซีดราและโรกำลังรออย่างกระวนกระวายใจจนกระทั่งได้รับการติดต่อจาก Frieza ซึ่งขโมยมือถือของมือสังหารคนหนึ่งวิดีโอคอลมา Frieza บอกว่าเขาจะไม่แจ้งเซนโอเกี่ยวกับการลอบสังหารที่ล้มเหลวนี้แต่ต้องการต่อรองเกี่ยวกับการเข้าร่วมทีมจักรวาลที่เก้าโดยแสดงให้เห็นว่าเขาได้จับโกคูเอาไว้และบอกว่าจักรวาลที่เจ็ดจะไม่สามารถชนะได้หากไม่มีโกคู Frieza บอกว่าถ้าซีดราและโรจ้างเขาและชุบชีวิตเขาเขาสัญญาว่าจะทำผลงานได้ดีในศึกประลองพลังไม่ต้องการเป็นหลักประกันความเสียหายหากจักรวาลที่เจ็ดพ่ายแพ้ เมื่อโรถามว่าทำไมถึงได้ทรยศต่อจักรวาลของตัวเองไม่มีความทรงจำหรือคนที่รักเลยหรือไง Frieza อาจมีแต่เขาไม่สนใจอย่างเย็นชาโดยไม่รู้ว่ากำลังพูดถึงอะไร ซีดราและโรหารือเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยยืนยันว่าการเกณฑ์นักรบจากจักรวาลอื่นไม่ขัดต่อกฎโรแสดงความกังวลโดยบอกว่า Frieza เป็นโรคจิตและโหดร้ายยิ่งกว่าซีดราและซีดราบอกว่านั่นเป็นประโยชน์สำหรับพวกเราและเขาสามารถทำลาย Frieza ได้หากโดนหักหลัง บิรุสและวิสมาถึงที่เกิดเหตุและ Frieza ก็ทำลายมือถือที่เป็นหลักฐานทันทีบิรุสถามว่าโกคูกำลังทำอะไรและช่วยเขาจากพลังงานโดยการเป่ามันออกไปบิรุสตระหนักว่าพลังงานนั้นเป็นพลังงานแห่งการทำลายล้างถาม Frieza ว่าทำไมถึงใช้เวลานานนักและสงสัยว่า Frieza กำลังวางแผนกับจักรวาลอื่นหรือไม่ โกคูบอกว่ามันเป็นความผิดของเขาเองที่ลดการ์ดลงมาและลืมไปว่า Frieza เป็นคนขี้โกง ซึ่งทำให้เกิดความคิดที่ว่า Frieza อาจได้รับข้อมูลจากจักรวาลอื่น Frieza แอบวางแผนกับตัวเองว่าในเมื่อศึกประลองพลังทำให้แม้แต่เหล่าทวยเทพไม่สบายใจ นี่เป็นโอกาสเหมาะที่จะชักใยอยู่เบื้องหลัง โกคูขอวิสท้าทาย Frieza สักครู่ในการแข่งขันสั้นๆ ใครก็ตามที่ต่อยโดนก่อนเป็นผู้ชนะ ถ้าโกคูชนะ Frieza จะลืมความแค้นนี้และทำตัวเชื่อฟังเพื่อทีมจักรวาลที่เจ็ด แต่ถ้า Frieza ชนะเขาจะทำทุกอย่างได้ที่พอใจ Frieza คิดกับตัวเองเกี่ยวกับเวลาของเขาในนรก ไม่ได้ทำเพียงแค่สมาธิเพื่อเพิ่มพลังเท่านั้น แต่ทำการจำลองการต่อสู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดเพื่อฆ่าโกคูอีกด้วย การแข่งขันเริ่มขึ้น โกคูและ Frieza ขยับตัวเข้าหากัน สร้างคลื่นกระแทก โกคูแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าบลูและทั้งสองพุ่งเข้าใส่กันและชกต่อยกันในเวลาเดียวกัน โกคูเตือน Frieza ว่าอย่าฆ่าผู้บริสุทธิ์ที่ไม่รู้อิโนอิเนมากกว่านี้ และ Frieza บอกว่าเขาปฏิเสธที่จะรับคำสั่งและสิ่งที่เรามีระหว่างกันยังไม่สิ้นสุด ก่อนที่จะร่วงตกน้ำไปเป็นอันเสมอกัน ทั้งสี่กลับไปที่แคปซูลคอร์ปอเรชั่นเพื่อเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการแข่งขันศึกประลองพลัง